สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง ตอนที่มีชื่อว่าบีโธเฟนดีกว่าชัคเบอร์รี่ เพื่อให้แน่ใจว่าเราเข้าใจความแตกต่างระหว่างมนุษยนิยมทั้ง3สาขานะครับเรามาลองเปรียบเทียบประสบการณ์ ของมนุษย์ดูกันสักหน่อยนะฮะ โดยประสบการณ์หมายเลขหนึ่งครับก็คือ ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยานะครับนั่งอยู่ที่ เวียนนาโอเปร่าเฮาส์ ฟัง บทเปิดซิมโฟนีหมายเลข5ของบีโธเฟนนะ พาพาพาม ในขณะที่คลื่นเสียงกระทบแก้วหูนะฮะสัญญาณเสียงก็เดินผ่าน โสตประสาทไปยังสมองแล้วก็ต่อมหมวกไต ส่งอะดรีนาลีนเข้าท่วมกระแสเลือดของเขาหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นนะฮะลมหายใจก็รุนแรงขึ้น ขนคอก็ลุกชัน แล้วก็กระดูกสันหลังนะครับก็สั่นระลิก พาพาพา ประสบการณ์หมายเลข2ครับนี่คือปีคริสต์ศักราช1965 มัสแตงเปิดประทุนคันหนึ่งครับกำลังแล่นเต็มสปีดตามถนนไฮเวย์เลียบชายฝั่งแปซิฟิก ซานฟรานซิสโกนะไปยัง LA คนขับหนุ่มเปิดเพลงของชัคเบอร์รี่นะครับเร่งเสียงดังที่สุด Go Go Johnny Go ในขณะที่คลื่นเสียงกระทบแก้วหูนะครับสัญญาณเสียงเดินทางผ่าน โสตประสาทไปยังสมองแล้วก็ต่อมหมวกไตส่งอะดรีนาลีนเข้าท่วม กระแสเลือดของเขาหัวใจเขาเต้นเร็วขึ้นนะลมหายใจก็รุนแรงขึ้น ขนคอก็ลุกชันขึ้นนะครับและก็กระดูกสันหลังก็สั่นลิกนะ ประสบการณ์หมายเลข3ครับก็คือลึกเข้าไปในป่าทึบโอครับ นายพรานบิ๊กมี่ คนหนึ่ง ยืน มั่นอยู่กับที่นะครับและเขาก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงนะครับหลายคนจากหมู่บ้าน ที่กำลังร้องเพลงในพิธีแสดงตนเข้าร่วมเผ่านะเยโอโอเยโอเอ ในขณะที่คลื่นเสียงกระทบแก้วหูครับ สัญญาณเสียงก็เดินทางผ่านประสาทไปยังสมองแล้วก็ต่อมหมวกไต ส่งอะดรีนาลีนเข้าไปท่วมกระแสเลือดของเขา หัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้นนะครับลมหายใจรุนแรงขึ้น ขนคอก็ลุกชันและกระดูกสันหลังก็สั่นระลิก เยโอโอเยโอเอ ประสบการณ์หมายเลข4ครับ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ที่ไหนสักแห่งในเทือกเขา หมาป่าตัวหนึ่งครับยืนอยู่บนยอดเนินแล้วก็ฟังเสียงหอน ของตัวเมียนะฮะในช่วงติดสัด ในขณะที่ คลื่นเสียงเนี่ยได้กระทบแก้วหูครับสัญญาณเสียงก็เดินทางผ่าน ตัวประสาท ไปยังสมองแล้วก็ต่อมหมวกไตแล้วก็ส่งอะดรีนาลีนเข้าท่วมกระแสเลือดของหมาป่าตัวนั้นนะครับแล้วหัวใจมันก็เต้นเร็วขึ้น ลมหายใจ ก็รุนแรงขึ้นนะครับขนคอก็ลุกชันและกระดูกสันหลังก็สั่นระลิก ประสบการณ์ใดใน4ประสบการณ์ข้างต้นนะครับ คือประสบการณ์ที่มี เสรีนิยมเนี่ย ก็จะบอกว่าประสบการณ์ของศาสตราจารย์ด้านดนตรีวิทยานะครับของ คนขับหนุ่มและก็ของนายพรานชาวคองโกนั้นเนี่ยมีคุณค่าเท่าเทียมกัน และทั้งหมดนั้นก็ควรได้รับการชื่นชมเท่าเทียมกันนะ ประสบการณ์ของมนุษย์ทุกคนนั้นสนับสนุนในบางสิ่ง ไม่เหมือนใคร และบำรุงให้โลกเนี่ยความหมายใหม่ๆนะ บางคนก็อาจจะชอบคลาสสิกนะฮะ คนอื่นก็ชอบเพลงร็อกแอนด์โรลและบางคนก็อาจจะชอบเพลงสวดนะของเผ่าแอฟริกัน นักดนตรีควรมีโอกาสฟังดนตรีหลากหลายประเภท ในตอนท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็สามารถไปยังร้าน iTunes นะครับใส่บัตรเครดิต เพื่อซื้อเพลงอะไรก็ได้ที่พวกเขาชอบ ความงามอยู่ในหูของผู้ฟังและก็ลูกค้าเนี่ยถูกเสมอ แต่ว่าเจ้าหมาป่านั้นไม่ใช่มนุษย์นะครับดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ของมันเนี่ยจึงมีคุณค่าน้อยกว่ามาก เพราะเหตุนั้นครับชีวิตของหมาป่าเนี่ยจึงมีคุณค่าน้อยกว่าชีวิตของมนุษย์ และ เป็นเรื่องที่ยอมรับได้นะครับที่หมาป่าเนี่ยจะ เป็นเรื่องที่จะยอมรับได้นะครับที่จะฆ่าหมาป่าเพื่อช่วยชีวิตของมนุษย์ ในเมื่อเรื่องมันเป็นอย่างนั้นครับหมาป่าเนี่ย จึงไม่สามารถออกเสียงในการปรากฏความงามใดๆได้ และไม่สามารถเป็นเจ้าของบัตรเครดิตได้ แนวทางเสรีนิยม ครับปราศจาก เอาใหม่ครับแนวทางเสรีนิยมเช่นนี้นะครับปรากฏให้เห็นชัด ในแผ่นทองคำบันทึกเสียงครับของยาน Voyager ในปีที่ค.ศ. 1977 ครับ ชาวอเมริกันนั้นปล่อยยานสำรวจอวกาศ Voyager 1 นะครับเพื่อเดินทางสำรวจห้วงอวกาศภายนอกปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้เดินทางพ้นจาก ระบบสุริยะไปแล้วนะครับทำให้สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์เนี่ยชิ้นแรกนะก็ได้ท่องเที่ยวไปในห้วงอวกาศ ระหว่างดาวนะครับนอกจากอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์อันล้ำสมัยต่างๆ นาซาเนี่ยก็ยังนำแผ่น คำนะที่บันทึกเสียงไว้ใส่ไปในยานด้วย ความตั้งใจนะครับว่าจะแนะนำดาวโลกเนี่ยให้แก่สิ่งมีชีวิตต่างดาวนะครับที่อยากรู้อยากเห็นสิ่งใดๆก็ตามนะครับที่อาจจะมาเจอกับ ยานสำรวจลำนี้นะครับ ขอแวะตรงนี้นิดนึง แน่นอนว่าเราบันทึกแผ่นทองคำไว้ในยานนั้นแล้วก็ส่งออกไปแล้วนะในปีค.ศ. 1977 แต่ว่า มนุษย์ต่างดาวนะที่อยากจะฟังเสียง ก็จะเอาเครื่องอะไรมาเปิด เพื่อฟังเสียงนะนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน แผ่นเสียง แผ่นบันทึกเสียงนั้นเนี่ยบรรจุข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับและก็วัฒนธรรมมากมายเกี่ยวกับโลกและก็ผู้อยู่อาศัยบนโลกนะฮะ มีภาพและก็เสียงจำนวนหนึ่งนะครับและก็ผลงานดนตรีจาก รอบโลกอีกหลายสิบชิ้น ซึ่งอนุมานว่าเป็นตัวแทนอย่างสุ่ม จากผลสำเร็จของศิลปินแห่งโลกนะครับตัวอย่างเช่นงานดนตรีนะฮะ ซึ่งก็ต้องมีอยู่ ด้วยอย่างแน่นอนเนาะรวมไปถึง movement เปิดของซิมโฟนีหมายเลข 5 นะครับของบีโธเฟน ดนตรีป๊อปร่วมสมัยนะครับรวมถึงผลงานของจอห์นนี่บีกูด และก็ของชัคเบอร์รี่ด้วยนะครับและก็ดนตรีพื้นบ้านจากตลอดทั่วทั้งโลก รวมถึงเพลงในพิธีเข้าร่วมเผ่าครับ ของเด็กสาวปิกมี่แห่งคองโก แม้ว่าแผ่นบันทึกเสียงนี้เนี่ยจะบรรจุเสียงหอนของสุนัขไว้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของดนตรี ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของตัวอย่างของดนตรี แต่ถูกผลักไปอยู่ในภาคส่วนที่ต่างออกไป ซึ่งรวมไปถึงเสียงของสายลมนะฮะเสียงของฝนเสียงของคลื่นนะครับสารที่ส่งไปยังผู้ฟัง ซึ่งอาจจะมีอยู่ในอัลฟา เซนทอรีคือบีโธเฟนนะชัคเบอร์รี่และก็เพลงเข้าร่วมเผ่าของปิกมี่ที่มีคุณค่าเท่าเทียมกัน ในขณะที่เสียงของหมาป่านะครับจัดอยู่ในหมวดหมู่อื่นที่ต่างออกไป ด้วยประการทั้งปวงนะ นักสังคมนิยมเนี่ยอาจจะเห็นด้วยนะครับกับเสรีนิยม ว่าประสบการณ์ของหมาป่านั้นมีคุณค่าน้อยมาก แต่ทัศนคติของพวกเขานะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ของมนุษย์ ทั้ง3แบบนั้นเนี่ยจะแตกต่างไปมากเลยทีเดียว ผู้ที่เชื่อในสังคมนิยมอย่างแท้จริงนะครับจะอธิบายว่า คุณค่าแท้จริงของดนตรีนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ของ ผู้ฟังแต่ละคนนะครับแต่จะขึ้นกับผลกระทบที่ก่อให้เกิดขึ้นกับประสบการณ์ของผู้คนอื่นๆนะครับและก็สังคมโดยรวมดังที่ บอกว่า ศิลปะ เพื่อจุดประสงค์แห่งศิลป์ ศิลปะที่ ยืนอยู่ เหนือชนชั้นศิลปะที่แยกตัว ศิลปะที่เป็นอิสระจากการเมืองเหล่านี้ มีไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อประเมินประสบการณ์ทางดนตรีข้างต้นแล้วเนี่ย นักสังคมนิยมเนี่ยอาจจะสนใจ ในข้อเท็จจริงนะครับว่าบีโธเฟนนั้นเขียนซิมโฟนีหมายเลข 5 เพื่อผู้ฟังที่เป็นชนชั้นสูงชาวยุโรปผิวขาว ในตอนที่ยุโรปเนี่ยกำลังจะออกเรือไปพิชิตแอฟริกาพอดีนะ ซิมโฟนีของเขาเนี่ยจึงสะท้อนให้เห็นถึง คตินิยมนะครับของยุคเรืองปัญญา ซึ่งยกย่องชนผิวขาวนะครับชั้นสูงและก็เหตุสมควรว่าการไปพิชิตแอฟริกานั้นเนี่ยเป็นเรื่องของ ภาระของคนขาวนะครับ ส่วน rock and roll นักสังคมนิยมเนี่ยก็จะบอกว่ามันถูกบุกเบิกนะครับด้วยนักดนตรีแอฟริกัน ที่ถูกกดขี่นะครับซึ่งดึงเอาแรงบันดาลใจมาจากแนวเพลง เช่นบลูแจ๊สและก็กอสเปลนะ อย่างไรก็ดีครับในช่วงทศวรรษที่ 1950 นะครับจนถึงปีค.ศ. 1960 นะฮะ ร็อกแอนด์โรลเนี่ยก็ถูกชาวอเมริกันผิวขาวนั้น นะที่เป็นกระแสหลักเนี่ยช่วงชิงไปนะครับและก็ถูกนำไปรับใช้ลัทธิบริโภคนิยม จักรวรรดินิยมอเมริกัน และก็ลัทธิอาณานิคมโคคาโคล่านะครับร็อกแอนด์โรลเนี่ยจึงถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์และก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กวัยรุ่น ชั้นผู้ดีผิวขาวนะครับ สำหรับความเพ้อฝันเล็กๆน้อยๆ ในการก่อกบฏชนชั้น ตัวของชัคเบอร์รี่เองนั้นนะครับก็ก้มหัวให้แก่เผด็จการของฝ่ายนายทุนอันยิ่งใหญ่นะครับแต่ดั้งเดิมเขาร้องเพลงเกี่ยวกับ เด็กชาย ผิวสีนะครับชื่อจอห์นนี่บีกูด แต่ด้วยแรงกดดันจากสถานีวิทยุนะครับที่มีเจ้าของเป็นคนผิวขาว เบอร์รี่เนี่ยจึงต้องเปลี่ยนเนื้อร้องนะครับเป็น เด็กชายบ้านนอกชื่อ จอห์นนี่บีกูดนะ สำหรับวงประสานเสียงของเด็กสาวปิกมี่ในคองโกเนี่ยแล้วก็เพลงในพิธี เข้าร่วมเผ่าของพวกเธอนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ของโครงสร้างอำนาจนะครับในสังคม ที่ฝ่ายชายนั้นเป็นใหญ่ ซึ่งก็ล้างสมองทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับให้ยอมรับเป็นเรื่องของการกดขี่ทางเพศ และถ้าเป็นการบันทึกเสียงเพลง ในพิธีเข้าร่วม เผ่าเช่นนี้นะครับก็สามารถทำให้มันเนี่ย เข้าสู่ตลาดโลกได้นะครับ ก็เป็นเพียงการสนับสนุนการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกนะครับในแง่ความคิดเพ้อฝันเกี่ยวกับแอฟริกา โดยทั่วไปนะ แต่หากจะกล่าวให้เฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้นก็คือดนตรีแอฟริกัน ถ้าเช่นนั้นดนตรีอะไรที่ดีที่สุดนะครับระหว่างซิมโฟนีหมายเลข 5 ของบีโธเฟน จอห์นนี่บีกูดหรือว่าเพลงเข้าร่วมเผ่าของปิกมี่ รัฐบาลควรให้เงินสนับสนุน การสร้างโอเปร่านะครับการสร้างโรงโอเปร่า ลานชุมนุมร็อกแอนด์โรลหรือนิทรรศการจาก แอฟริกันนะหรือไม่ ที่เรียกว่าเป็นนิทรรศการมรดกนะจากแอฟริกันหรือไม่ และเราควรจะสอนดนตรีแบบใดให้แก่นักเรียนในโรงเรียนและก็มหาวิทยาลัยนะครับ อย่าถามผมเลย ถามผู้ตรวจการด้านวัฒนธรรมพรรคเถิด ในขณะที่เสรีนิยมชนนะโดดหยองแหยงไปรอบเขต ทุ่นระเบิดของการ เปรียบเทียบทางวัฒนธรรม ที่หวาดกลัวนะครับที่จะยอมรับสถานการณ์น่าอับอาย จากความผิดพลาดทางการเมือง และในขณะที่นักสังคมนิยมนะครับปล่อยให้เป็น หน้าที่ของพรรค ในการค้นหาเส้นทางที่ถูกต้องนะครับผ่านเขตทุ่นระเบิดนี้ นักมนุษยนิยมแบบวิวัฒนาการจะกระโดดเข้าไปอย่างร่าเริงเลยทีเดียว เริ่มจากเดินไปที่ทุกเหมืองนะครับและก็เพลิดเพลินไปกับความวุ่นวายโกลาหล พวกเขาอาจจะเริ่มด้วยการชี้ให้เห็นว่า ทั้งนักเสรีนิยมนะครับและก็นักสังคมนิยมเนี่ย แบ่งขีดกั้นสัตว์อื่นๆครับและก็ยอมรับอย่างน่าชื่นว่ามนุษย์นั้นเหนือกว่านะเหนือชั้นกว่าหมาป่า ซึ่งก็จะส่งผลให้ดนตรีของมนุษย์นั้นมีคุณค่าเหนือกว่าเสียงเห่าหอนของหมาป่า แต่มนุษย์เชื้อชาติเองนะก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้น จากแรงวิวัฒนาการ ในเมื่อมนุษย์เหนือชั้นกว่าหมาป่า ก็ย่อมมีวัฒนธรรมนะครับ มนุษย์บางอย่างนะที่ก้าวหน้ากว่าวัฒนธรรมอื่นๆ ประสบการณ์ของมนุษย์นั้นมีระดับชั้นอยู่อย่างชัดเจนทีเดียว และเราไม่จำเป็นจะต้องขออภัยสำหรับเรื่องนี้ ทัชมาฮาลนั้นงดงามกว่า กระท่อมฟางนะเดวิดไมเคิลแองเจโล เดวิดของไมเคิลแองเจโลนะก็เหนือชั้นกว่างานปั้น ชิ้นล่าสุดของหลานสาว5 ขวบของผม และบีโธเฟน ประพันธ์เพลงได้ดีกว่าชัคเบอร์รี่หรือว่าชาวปิกมี่แห่งคองโก นั่นไงเราพูดมันออกมาแล้ว ตามความเห็นของนักมนุษยนิยมนะครับ แบบวิวัฒนาการ ใครที่บอกว่า ประสบการณ์มนุษย์ทุกคนนั้นมีคุณค่าเท่าเทียมกัน หากไม่ใช่ว่า คนปัญญาอ่อนก็เป็นไอ้ขี้ขลาด คำหยาบ ความหยาบคายและก็ ขาดอายเช่นนี้นะครับลังแต่จะนำไปสู่การเสื่อมถอยและสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ เพราะความก้าวหน้าของมนุษย์ถูกขัดขวางในนามของวัฒนธรรม สัมพันธ ในนามของวัฒนธรรมสัมพัทธนิยมนะครับและก็ความเท่าเทียมทางสังคม ถ้านักเสรีนิยมนะครับหรือว่านักสังคมนิยมมีชีวิตอยู่ในยุคหิน พวกเขาอาจจะเห็นคุณค่าเพียงเล็กน้อยในภาพเขียนบนผนังถ้ำที่ลาสโกและ อันตามิลา แล้วก็ยืนยันว่าพวกภาพนั้นเนี่ย ไม่ได้เหนือชั้นไปกว่า ลายเส้นขยุกขยิกนะครับของพวกเนีแอนเดอร์ทัล เลย ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบทที่มีชื่อว่าบีโธเฟนดีกว่าชัคเบอรี่ หรือเปล่านี่คือคำถาม สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเรียกว่าประสบการณ์นะครับ ที่เรา ฟังกันไปเนี่ยนะตั้งประสบการณ์ตั้งแต่1ถึง4เนี่ย เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรู้สึกกันเลยนะตั้งแต่1ถึง4แต่มนุษย์เนี่ยกลับไปคิดเอาเองว่าเนี่ย ต้องเป็นมนุษย์ดิ จะสำคัญกว่า เพื่อนล่ะคิดยังไง นี่ก็เป็นคำถามที่ฝากไว้ให้เพื่อนได้ มาตอบแล้วกัน โอเคสำหรับค่ำคืนนี้ฝากไว้ประมาณนี้ เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ พรุ่งนี้มาพูดถึง สงครามมนุษยนิยมนะครับในด้านของศาสนากัน เจอกันเอาครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ สวัสดีครับ